พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะซึ่งเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวซึ่งในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกัน4วันค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะก็แห่เที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะหลังมีการเปิดด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายบรรยากาศการเดินทางเข้าออกประเทศนะคะทั้งประเทศชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะคึกคักเป็นพิเศษค่ะเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน4วันโดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะก็ได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวอย่างคึกคักทั้งเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปส่วนตัวและก็เป็นแบบครอบครัวค่ะมีการจองทัวร์ล่วงหน้ากับทางบริษัททัวร์นะคะเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวค่ะ
โดยมากกว่า 2 ปีที่ผ่านมาค่ะจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ต้องปิดการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศส่งผลให้เศรษฐกิจซบเซาแต่มาวันนี้ค่ะบรรยากาศการท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะสังเกตเห็นได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินมาจับจ่ายซื้อของภายในร้านของฝากค่ะซึ่งเป็นร้านจำหน่ายของฝากขึ้นชื่อของเวียงจันทน์ค่ะอย่างเช่นเครื่องประดับของสุภาพสตรีนะคะก็อดใจไม่ได้ค่ะที่จะซื้อเป็นของฝากนะคะให้กับครอบครัวให้กับคนที่รักค่ะ
ค่ะซึ่งเครื่องประดับของประเทศสปป.ลาวนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะใครก็อดใจไม่ได้ค่ะพี่ย่าต้องซื้อติดกลับมาติดไม้ติดมือกลับมาเป็นของฝากก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้สวยงามมากทีเดียวค่ะ